เราเองก็คือ เรามีพลังงานที่จากห้าเราน่าจะเคยเจอใครที่นี่
ตรงนี้หนาแน่นมาก
หรือคู่ของเราที่นี่
ตรงนี้หนาแน่นมากครับค่อนข้างชัดแล้ว
น่าจะเข้าได้นะ
ค่อนข้างชัดว่า ผมน่าจะ มีประเด็นไม่ดีค่อยดีกับที่นี่เท่าไหร่ แล้วก็ขอเข้ามาไปเรียบร้อย
แล้วก็โอโลกิเตส่วน
ไป ไปออก
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ <laughs>
โยนิโสรณะ โยนีไงเนี่ย
อืม
ฐานโยนี
ฐานเดิมเลย
นี่อ่ะเนี่ยคือโยนี ก็ใช้ค่ะใช้คำว่า
อืม
โยนิโสรณะ อันนี้แหละที่ที่
อืม
นี่คือ
อาคารจัดแสดงโบราณวัตถุ
พระ อวา โลกิเตศวร
รูปจำลองอ๋อไม่ใช่ จริง
จำลองของจริงอยู่ไหนอะ องค์จริงแสดงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร
นี่ก็จำลอง
พระพุทธรูปนาคปกจำลองต้นนะคะ
คืออะไรอ่ะ
ตึก
นี่เป็นเครื่องใช้ไม้สอย
มี สวัสดีค่ะ
เป็นเครื่องปั้นดินเผา
เสียงป้าหน้าปรัชญาพระพิธมา
จริงไหมนั้น ตรงในนี้น่าจะจริงแล้วนะ อืม
นี่ การปัจจยานิจ
เนี่ยฝั่งนี้ก็มี
เหมือนเสียงเดิมเหรอ
นี่โยนี โยนีอันใหญ่
ข้างขวาถือดอกบัว ข้างซ้ายถืออะไรสักอย่าง
เป็นตำรามั้ง
น่าจะ
อืมนี่คือส่วนที่เหลือ โอ้โหองค์จริงใหญ่มาก อ๋อต้องใหญ่แบบนี้เลยฮะ
อืม
มีองค์หมูด้วย มีความนูน
เจอโครงกระดูก เจอภาชนะสำริดฝังอยู่กับโครงกระดูก เป็นยุคสำริดยุคเหล็ก ความรู้สึกตอนนี้คือ ไม่ได้หลงเหลือสัญญาณของเดิมมาก เพราะว่ามันอายุน่าจะเยอะมากแล้ว
นี่ไหนทวารวดีเหมือนกันใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมคะที่มันมีความเกี่ยวโยงกับที่ที่เราไปมาหลายๆที่เหมือนกัน
ใช่
ก็คำว่าปราสาทก็เลย เป็นแบบว่า เหมือนแบบ อะไรอะอันนี้ประกอบศาสนพิธี
อือฮึ
แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับที่โดนตรงเซเว่นไหม
เออก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่ที่เคยอยู่ของผมเอง
อืม
เออมันตอนแรกคือพยายามที่จะไม่มาพยายามจะต้านสัญญาณนี้แต่ว่าต้านไม่ได้ โดนตีกลับ
ตอนแรกเราจะเลย
โดนโดนสั่งให้มาเลย ก็เลยเข้ามาสักหน่อย เอ่อจุดแรกที่เราแวะคืออนุสาวรีย์พระศรีสุริโยทัยเนี่ยความรู้สึกก็คือเหมือนกลับบ้าน เหมือนได้รับการปกป้อง อันนี้ก็เหมือนกัน มันรู้สึกชิลสบายปลอดภัย แล้วก็ไม่มีคนรอที่นี่ ไม่มีใครรออยู่ เป็นแค่สถานที่เฉย อาจจะมาแค่เก็บส่วนที่เหลือ เป็นอาจจะเป็นความรู้สึกที่ทิ้งไว้ แต่ว่าความแปลกก็คือว่าตอนเข้ามา ขับรถเข้ามาครั้งแรก ตอนแรก เหมือนจะ มีความ ชัดของสถานที่ มากกว่าตอนนี้ มันเหมือนมันสมบูรณ์มากกว่าตอนเนี้ย แต่พอตอนนี้เข้ามาใกล้ๆแล้ว ไอ้ความสมบูรณ์เมื่อกี้หายไป เอ่อ คาดว่าน่าจะเกิดมาจาก ภาพแรกที่เห็นไม่ใช่ภาพของตรงนี้ อาจจะเป็นภาพเก่าที่มันเป็นสมบูรณ์อยู่ แต่ตอนนี้คือของจริงละ ก็คือ เหลือน้อยมาก อันนี้ต้องถามคุณอูเขาว่าเขารู้สึกอะไรบ้างไหม เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ สามารถสัมผัสถึงอะไรได้ ตรงนี้ ตอนนี้ประตูนี้ก็เหมือนเดิม วิธีการคือ จิตว่างแล้วก็ข้ามไป
ของเราเองก็คือ เรามีพลังงานที่จากห้าเราน่าจะเคยเจอใครที่นี่
ตรงนี้หนาแน่นมาก
หรือคู่ของเราที่นี่
ตรงนี้หนาแน่นมากครับผม เพราะว่า เหมือนเขามีบางอย่าง บาเรียบางอย่างกั้นอยู่ตรงนี้
เราตอนที่พอที่พอหมดเลย อยู่
ก็ ดูแล้วก็
อันนี้ก็ขึ้นได้ไหม
ค่อนข้างชัดแล้ว
น่าจะเข้าได้นะ
ค่อนข้างชัดว่า ผมน่าจะ มีประเด็นไม่ดีค่อยดีกับที่นี่เท่าไหร่ แล้วก็ขอขมาไว้เรียบร้อย
อ๋อโอเลยค่ะเสียงสูง
ก็ คลายออก
อันนี้เป็นพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ จำลอง
โอเค ขอ ได้ครับ ไปฝั่งนี้แต่ตรงนี้เราไปไม่ได้ เราหาทางไป
อืม
ข้างหลังกัน น่าจะออกทางไหนทางใดทางหนึ่งได้
ทางเดิมก็ได้
โอเค
ได้อะ
ทางนี้ได้ ทางนี้น่าจะได้
ที่จริงเราอยากหยาดน้ำบน เรนูแต่ไม่เป็นไร แต่ว่าเขาทำเป็นจำลองไง ไม่เป็นไร เราลึกถึงของเก่าเอา
เดี๋ยว รอก่อนนะบอล รู้สึกว่าต้องหยาดน้ำที่นี่อะ
ไม่ได้จุด
แต่กล้องก็ไม่ธรรมดา ไงวะ
จริงๆไม่ใช่ทางลง
ไม่ใช่
เขาเป็นซุ้มซุ้มหน้าต่าง
ขรุขระนิดหน่อยนะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนปราสาทเนี่ยเป็นอันนี้คือคือแต่ จะเป็นปูนขาวทั้งหมด
ปูนขาว
ฉาบด้วยปูนสีขาวทั้งทั้งหลัง ทีนี้จะเหลือแต่ข้างในละปูนขาวนี่ร่อนร่อนออกมาแล้ว นาคปรมิตานี่เป็นคติของมหายานเหมือนกัน ถ้าที่เราท่องคติคติปรคติปรสังคติ ก็คือเป็น เป็นบทหนึ่งเนาะบทหนึ่งของมหายาน เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ จำลองมาเป็นรูปลักษณ์ รูปลักษณ์
อืม
อ่ะ ขึ้นฝากถือ ไปหยาดน้ำหน่อย ล้างเท้า นี่อยู่ด้านนอก
เป็นไงแล้วตอนนี้บอล
ก็ เดินเข้ามาก็รู้สึกแค่ว่าต้อง
ตอนนี้
เรื่อง ทุกอย่าง รองเท้าถอดหมวกแล้วก็
อ๋อเหรอ
ข้างในก็คือมีแต่ คำว่าขอโทษ
ขอโทษทำไมอะตอนนี้เป็นศาสนสถานแล้วเราเคยมาทำอะไรไว้กับ คนที่อยู่ที่นี่เหรอ
ผม ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับกับอะไรบ้างแต่รู้แค่ว่า มันไม่ใช่ขอโทษแบบสำนึกผิดนะ มันเหมือนการ ขอโทษแบบ ที่ ขอยกเลิกสิ่งที่เคย เอ่อกล่าวหรือเคย พูด
อืม
เหมือน เหมือนอะไรที่คือเราคงพูดแล้วก็ทำไม่ได้ เราก็ขอโทษในสิ่งนั้นเหมือนเรา รับอะไรไปบางอย่างไปทำแต่เราทำไม่สำเร็จ มันเป็นการขออภัยมากกว่า ขออภัยทาน ต่อต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น ไม่ได้แปลว่าเราไปลบหลู่แต่มันแปลว่าเราทำไม่เต็มที่ไม่เต็มกำลัง ทั้งที่เราทำได้
แล้วสัญญาคุณรู้ตอนขึ้นมาเมื่อกี้อะ ที่ว่า
เรา มีความมีมีพลังงานที่ ที่คอตรงคอหอยเลยก็คือมีความจุกเล็กๆที่ขึ้นมา จากห้า อาจจะเคยกล่าววาจาอะไรไว้ที่นี่
อืม
เคย เพราะว่านี้เป็นศาสนสถานเราอาจจะเคยสาบาน
อืม
ว่าจะปฏิบัติหรืออะไรก็แล้วแต่ ว่าเราจะนู่นอ่านู่นนี่นั่นเราก็กลับมาทวนสัญญาณนั้น
อืม
อ่าคิดว่านะ
ที่นี่เป็นเทวสถาน
ใช่เพราะว่าข้างในมีรูปเคารพพระอวโลกิเตศวรพระนาง ปรมิตา คือเป็นเทวสถานที่เอาไว้บูชา เทพเจ้าค่ะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นนะเขาทำเป็นอะไรหรือเปล่าต้องเข้าไปอ่านประวัติอีกทีหนึ่งเพราะว่า
อืม
มันมันหลายสมัยก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นฮินดูเลยเพราะว่า
อืม
มีเรื่องของโยนี ถูกไหม
อืม
แล้วพอพอเปลี่ยนยุค ถัดมาก็มีการเปลี่ยนแปลงทางศาสนา ก็กลายเป็นว่ามีพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง มันซ้อนทับกันอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่ามหายานก็คือพุทธศาสนา
อืม
เนี่ยจุดโอเค
อันนี้คือซากเก่าที่อยู่จริงเพราะว่าที่นี่ถูก โบกหรือทับประติมากรรมเป็นปูนขาวทั้งหมด
อืมนี่
สมัยก่อนก็คงจะขาวพอต้องกระแสงอาทิตย์ก็คงจะแบบ
อืม
สว่างไบรท์ขึ้นมาอย่างนั้นเลยนี่ก็จะเหลือเท่านี้
ค่ะ
อ๋อ ก็เป็นปราสาทเหมือนกัน มีพระโพธิสัตว์ นาคปรัชญาเหมือนกัน นาคปก เชื่อกันว่าพระชัยพุทธมหานาถ ซึ่งพระเจ้าพระชัยวรมันที่เจ็ดสร้างขึ้นและประทานให้ อัญเชิญมาปราสาทเมืองสิงห์
อืม
พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด อันนี้ก็เป็นผลงานใหม่ใช่ไหม
นี่ นี่ใช่ สองยุคใช่ไหม
คิดว่านะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เหมือนเหมือนเหมือนเขาใหม่กว่าเนาะ
อ่า
เหมือนเขาใหม่กว่า
น่าจะสองยุค
แต่ก็เหลือแต่ฐานเหมือนกัน
อืม
สังเกตว่าบันไดเขาจะ ชันเนาะสมัยก่อน ข้างในก็จะเป็นฐานเป็นโยนีเหมือนเดิมเหมือนเดิม ปราสาทเขาจะทำเป็นสองชั้นเนาะเอ้ยนี่ก็เป็นฝั่งนี้เป็นโยนี อืม จะมีเยอะล่ะ อ๋อ สมัยก่อนเขาคงจะตั้งรูปเคารพเยอะมาก
อืม
มีหลายองค์
เรียง
อืม อันนี้จะหันหน้าทางนู้นหมดเลยนะ หันหน้าไปทิศนู้น
ตอนแรกที่ ที่แกบอกว่าให้ศึกษาข้อมูลมาก่อนเนี่ย ในมุมผมคือ การมาก่อนแล้วมันมันเพียวกว่านะ โอเค
อืม
เราอาจจะไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย
แต่เรารับสัญญาณอย่างเดียวเลย
แต่เรารู้สึกได้ พอเรารู้สึกได้เนี่ย ถ้ามันไปตรงกับประวัติศาสตร์อ่ะแสดงว่าใช่ แสดงว่าเราไม่ได้จำมา แต่แล้วก็หลังจากกลับไปเราก็คงจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเนาะ แล้วก็อาจจะใส่เสียงบรรยายเข้าไปเพิ่ม อีกทีหนึ่ง
อืม
เพื่อให้เพื่อนได้ข้อมูลความรู้ด้วย
เราต้องเดิน
แต่ณตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอเคที่มา
เดินเลาะกลับไป
โดยไม่ได้ ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่มาก่อน เพราะมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปรุงมาก่อน ไม่ได้แบบอ่ามโนขึ้นมา แล้วก็ เหมือนเดิมตอนนี้ก็ยังรู้สึกแบบเดิมว่า รู้สึกปลอดภัย รู้สึก ว่าอยู่ในที่ที่ safe zone นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพลังงานของเอ่อ สถานที่แบบนี้ก็ได้ศาสนสถานมันรู้สึกอย่างนี้อยู่แล้วเหมือนเราไปวัด มันจะร่มเย็น ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ก็ เอ่อ สถานที่พอออกมาจากตรงนี้ปุ๊บ อยู่ข้างๆเนี่ย อันนี้ปกติแล้วนะ อันนี้คือไม่รู้ไม่ได้รู้สึกแบบข้างในนั้น เลยขอบเขตออกมาเนี่ย ก็จะรู้สึกเหมือนกลับมาสู่โลกปัจจุบันนี้แหละ ก็ เอ่ ส่วนใหญ่หลังๆที่เราโดนเอ่อให้ไปเนี่ย จะไม่ได้มีเรื่องราวของเอ่อดวงจิตวิญญาณอะไรสักเท่าไหร่เกี่ยวกับสถานที่นั้นๆอย่างเดียวเลย
อืม
ก็ดี
คลี่คลายของตัวเอง
ใช่ใช่ เราอาจจะทิ้งอะไรไว้
เราก็คิดว่า มวลรวม คิดว่านะมาแบบกลางๆเนี่ยก็คือมวลรวมมา มามาเทพลังงานให้ให้เป็นพื้นที่เพราะว่าบางดวงจิตจะเข้าไม่ถึง
อืม อืม
เหตุที่ บางดวงจิตอ่ะ
<chuckles>
เออเขาเรียกว่าเขาเขาไม่ได้รับอนุญาตดีกว่าเขาไม่ได้รับอนุญาตให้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 เข้ามาอยู่ใกล้เราขนาดนั้น
อืม อืม
ใช่เพราะว่าพลังงานเขายังไม่สมดุลหรืออะไรก็แล้วแต่เลยแน่แหละค่ะคิดว่ามันเป็นการไม่ได้รับอนุญาตจนกว่าเราจะเปิดทางให้
อืม
จนกว่าเราจะเปิดทางให้เขาทีนี้ก็เตรียมมานะ
เดี๋ยวต้องเดินนำ
เตรียมมา
ฮะ
เดินนำมาเนี่ย
นี่ก็เตรียมมาไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าเคยมาแน่เพราะว่าวินาทีแรกที่จะก้าวขึ้นปราสาทเลยนะ
อืม
ก็คือปึ้งมาที่คอเลยเหมือนเคยกล่าววาจาอะไรไว้สักอย่างนั่นแหละเพราะว่าบางทีเราอาจจะเคยมาสวดมนต์
อืม อืม อืม
อาจจะเคยมาเคารพ
อืม
นะเพราะตรงนี้เป็นศาสนสถานคิดว่านะคงจะทิ้งพลังงานไว้ที่เนี่ยพอสมควรเลยเพราะว่าจิตเราอ่ะมันฝักใฝ่เกี่ยวกับศาสนาการเคารพบูชาอะไรอยู่แล้วในชาตินี้นะคิดว่าของเก่าก็คงไม่ต่างกันเหมือนสะสมมา
อืม อืม อืม
อ่าฮะมันน่าจะเป็นสัญญาณเก่าๆแต่ไม่ได้เป็นความเจ็บปวดหรืออะไรนะเป็นแค่รู้ความรู้สึกของพลังงาน
อืม แต่ไม่มีสัญญาณที่เชื่อมยุคอะไรกับบอลอย่างงี้ บอลเขาก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ อ่าอันนี้ของอุ้มไม่ไม่ไม่ได้สัมผัสถึงตรงนั้นแต่ว่ารู้ว่าย้อนย้อนย้อนความรู้สึกกลับไปก็คือเหมือนเคยอย่างที่ว่าต้องเคยมาทำทำอะไรสักอย่าง
อืม อืม อืม
สวดมนต์บูชาไหว้พระอะไร
อืม
คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นตอนยุคกลางๆนะไม่ใช่สมัยแรกๆด้วย
อืม
เคยอาจจะเคยมาตอนที่ที่ที่เมืองตรงนี้
อืม
รุ่งเรืองจนแบบว่าจนถัดมาอีกยุคนึงแล้วอะ
อืม
ไม่เหมือนที่สีเทพที่สีเทพอันนั้นคือคือตั้งแต่แรกเลยชัดเลย
อืม
ว่าว่าว่าเราอยู่ที่นั่นตั้งแต่ต้นยุคเออแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนแบบเราอาจจะเคยจาริกมา
อืม
มาเขาเรียกปฏิบัติมาปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างบอล
แล้ว เออ ตามไปตามอะไรมาบ้างเนี่ย
ก็ไปชมบรรยากาศด้านหลังมา ก็โอเค ชิล ชิลมากกว่าด้านหน้า
มีน้ำไหม
นี่ ที่นี่ก็สงบมาก ก็เป็น ดัชนีชี้วัด หลักฐานชั้นดีว่า ถ้า เรา ทำให้พลังงานตรงไหนมันมันเคลียร์ มันราบเรียบ มันก็จะอยู่ไปอีกนาน
อืม
โอเคไหม เราจะมูฟไหม ต้นแจงเป็นอย่างนี้นี่เอง